สาธิตอยู่ทางไหนเนาะ ผู้ใดชื่อว่าสาธิต
ให้กับคุณหาว่าดีแต่ที่
<laughs> ขอบคุณทานเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ครับครับ
สาธิตโตเป็นๆตัวนี่โอ้จำกันได้บ่สวัสดีครับทุกผู้ทุกคนเด้อจำเสียงได้บ่นี่
ยัง
จำได้
นั่น
ฮู้จักว่าผู้ใหญ่บ้านสายจวดนี่ฮู้จักว่าก่อน
วันใช้จวด
นั่งไว้ เมาไว้นี่
ลงไปจังหวัดมาแรกเนี่ย50บ่50บ่เนี่ย เอามากูทิปแต่มาแล้ว
มาหอดเจ้าตึงครับพี่น้อง
เอาแล้วเหรอ
แสดงว่าเจ้าภาพมือแรกเจ้าภาพบ่นี่
โอ
โอ้้ เจ้าภาพ โตจริงเสียงจริง ที่บ่ได้ขึ้นเวทีบ่มื้อแรก จากสองผลงานเพลงบ่ โดย จัดไป
กลับไป
ว่าจังไดว่าจังไดเสียปูเฮา
สองพันห้าเพลง เพลงยังก่อ บอกมัดใจ
ตรวจเถอะเจ้าภาพ อันนี้บ้านแท้ๆเลยบ่บ้านเพิ่น
บ้าน
อยู่น้ำไผตอนนี้ อยู่น้ำ
นี่ใหญ่เพื่อน
อันนั้นเบิ่งหน้าสิแม่น
เอ้ย
โอ้หน้าคือกัน
อืมครับ
ได้
ผู้นึงอ้าย เจ้าของนี่สิเป็นน้องเนาะ โอ้อันเอื้อยมันเป็นเอื้อยทางนี้ก็สิเป็นน้อง <laughs> พ่อกันตั้งแต่มืออยู่หลังเวทีอยู่พี่บุญที่ วงสาวน้อยว่าเล่นจำได้เนาะ โอ้บ่แม่นสิบ่4-5ปีแล้ว
ครับดี
3-4 ปีแล้ว ตั้งแต่ถ่ายมิวสิกไอ้สั่งเนาะ คนเลี้ยงสั่งไหมที่มาถ่ายมิวสิกอยู่อันทุ่งนาไหม โอ้ยความจำดีอยู่ต้น บ่ธรรมดา
โอ้ ลิเกชิดขับกันเนาะ
เอาดรอปด้วยเฮา
เอ้ย
ได้ยินดิ
เพิ่งกับพี่จิ๊บกันหยุดซะก่อน
เรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวมื้อแลง พอดี ตั้งเวทีตอนนี้ใกล้สิแล้วแล้ว ถึงเวลามื้อแลงที่เชิญตัวสาธิตตายต่ำ
ไปได้ดูไม่ใช่อยู่เลย
เบ้ยสิไปถ่ายรูปกับไอ้ไม้ไทยพอมื้อแลงรับเชิญไม้ไทยใจตะวัน มีบ่มีแต่ไม้ไทยเด้มื้อแลง สาวเล่าว ที่มารับเชิญบนเวทีเพชรลำเพลินนี่
จ้า
นั่นน่ะนั่นน่ะบอกเดี๋ยวผู้สาวนั่นน่ะ
โอ้เดี๋ยวผู้สาวผู้ของผู้ข้าแล้วเนี่ย้
โอ เพิ่นน่ะอารมณ์เพิ่น
เนี่ยมันมาก็
นั่นน่ะ แนวมันมักเนาะว่าพี่น้องเบิ่งเอา นะครับฉะนั้นแล้วก็มื้อแลงพอกันสิไปตายต่ำมือตายสูงบนเวที <laughs> มื้อแลงห้ามตายสูงเด้
เล่นตลกเลย
เอาจักซีนบ่มื้อแลง ถึงเวทีเนาะ
เดี๋ยวพาขึ้นไปเดี๋ยวพาขึ้น
นั่นเดี๋ยวเสียปูแล้วพากันไป
ไอ้ว่าไป
เออ
<laughs> ให้กรณีพิเศษเด้เพราะว่า มื้อนี้เพชรลำเพลินมื้อก่อนนี่สาวน้อยเห็นบ่
สาวหน่อยครับ
สาวน้อยมา ได้ขึ้นเวทีนำเขาบ่น่ะ
ไปนอนก่อน
นุ่มโจได้ขึ้นเวทีบ่
ก็ขึ้นมีแต่เสียงเพียวว่า
<laughs>
มีตลอดก่อน
รอบกันกินตะเวียนก่อน
วันนี้ งวด ก่อนผ่านมานี่ก็ของวงน้องวันนี้วงอ้ายเด้วันนี้
เออ
มื้อแลงเจอกันเพชรลำเพลินอยู่บ้านละเวครับนี่มาเยี่ยมยามจากที่ไปเยี่ยมยามจอนนี่มาครับกลับมาทั้ง นะครับสาธิตแล้วก็เสียผู้ทีมงานเพิ่นนั่นล่ะ ไอ้ ทีมงานเน็ตไอดอลโซเชียล ทางเพจทาง YouTube นะครับบ่ว่าจะเป็นทาง TikTok นะครับพี่น้อง ซอยกันแชร์ซอยกันสนับสนุนถือว่า มาหากันแล้วเทื่อแรกเนี่ยที่ได้มาสถานที่ตรงนี้ หมู่บ้านใหญ่ปานใดครับนี่
จัก
หมู
พันกว่าหลังคาเรือนเป็นพันเลยเนาะ
สับบ้านแพง ที่ว่าเป็นพัน โอ้
พันกว่าหลังคาเลยครับ มันมี
โอ้เบิ่ง
บุญบ้านนี่จะมีสองเทือเลยเนาะ
เปิงบ้านก็ฮู้แล้วผมคิดว่าบ้านใหญ่เติบ
วัดเก่ากับวัดใหม่ จ้างมาลำมูแข่งกัน
โอ้ถือว่าเป็นบารมีของเพชรลำเพลินเด้ได้มาเสียบมางานในงานบ้านเพิ่นนะครับเทื่อแรก ตั้งแต่ตั้งวงมา2 ปีครับ3ฤดูกาลแล้วก็เป็นเทื่อแรก
เปิด
ขอบคุณคณะกรรมการเป็นพี่น้องเจ้าบ่
ฮะ
เล่าว่าเล่า ของใครบ้างไอ พี่แซมเดี๋ยวผู้หนึ่ง
จำไม่ได้
แล้วก็พ่อคุณพ่ออย่างเดียว
ไอ้
กรรมการดอกเพิ่นว่าเพิ่นเคยรู้จักรุ่นเก่าๆของพ่อสงกรานต์ ของพ่อคอยนี่ล่ะ พ่อนุ่มโจนี่นะ <laughs> รู้จักว่าพ่อใหญ่กันเคยได้ยินบ่ เอ้ยเบิ่งหน้าเอิ้นแนวน่ะรับ สรุปแล้วมื้อแรกเด้อพ่อกัน
มาแรงสภาพไป
ไปง่ายบ่นี่ สิไปง่ายบ่
คำนิดหน่อย
ทำกับนี่
หนาซ้ายก่อนเนาะ
แต่งตัวท่าแป้งรอๆเด้อ
มาแล้วไป
ขึ้น
ไอ้ชุดนี่บ่
ดูดีนะ
อย่าหวานก่อนเด้ออย่าเผาหวานก่อน
คนพอแม่เนาะ
เด้
เออ
โอ้เพิ่นน่ะ คนพ่อกระเทือนเด้ <laughs> จุดศิลปินดังเพิ่น
แรงผ้ากันห้าแล้ว น้ำตัวเด้อที่กระท่อมพ่อ
<laughs> พี่น้องนี่แหละที่ว่ามาหากันครับสาธิตตายต่ำนะซื้อเพิ่นพี่น้องไปเบิ่งรถในช่องบ่ว่าจะเป็นทั้งเพจทั้งจากทีมงานจอห์นนี่มือปราบเสียผู้ นะเสียผู้
ครับผม
ก็อยู่บ้าน ห่างกันประมาณอยู่หน้าบ้านนะ
ตรงขาม
จอห์นนี่เนาะ
แม่ครับ
ครับอยู่ทุ่งนาจอห์นนี่
มันไม่เกียร์มันไม่เกียร์
บ้านนาแกเป็นทีมงานเดียวกันแหละครับ
กกแต่
<laughs> ทีมงานกกแต่เนี่ย
ทีมงานกกแต่
แค่สตูดิโอ
สตูดิโอนี่
โอ้
เฮ็ดรถแห่ตั้งเพจซื้อรถแห่รถแห่ขายก็ได้เปลี่ยนไป
กกแต่
โควิด3 ปีเรียบร้อย
ก็มี 3 ปีเรียบร้อยก็เลยมาเปลี่ยนบรรยากาศเฮ็ดแนวใหม่
เดี๋ยวไหม
จวดอย่างเดียว สายจวดวะนี่
อายุกัน
อันนี้ เอามือแรงไปพอกันเด้อได้ยังกินแรงครับทั้งคุณ
นี่ เรื่องมันกระปุ่น
ยังเลย
โอ
ที่กระปุ่นสักวัน้
ขอบคุณหลายๆครับผมต้องไปดูบ่ได้เมื่อเด้สิไปหน้างานนะ ต้องไปดูแลทีมงานก่อนให้แล้วต้องไปเซ็ตระบบให้แล้วก่อน
เดี๋ยวแรงเจอกัน
นะครับ มือแรงพอกันครับเอาขอบคุณหลายๆขอบคุณครับขอบคุณเลยขอบคุณสาธิตตายตั้ม ขอบคุณเสียผู้ครับ
ครับผมสวัสดีครับ
พอกัน
เอากันมาแรก
แรงเด้อแต่งตัวรอๆท่าแป้งนะครับขอบคุณนายน้ำขอบคุณครับ สุขุสุคนครับ
บ่ต้องบ่ต้องอาบน้ำดอก
นี่
สุดนี้
สวัสดีแล้วงานเลย
มานำกัน
สอดแจ้ง
แจ้งนี่วะ
ตัวจังเลยนะ
โอ้คนเอาอย่างแล้วเนี่ยเต็มทีมทุกคน
เด้ อ
มันจะ
ได้แล้วมาแรก
โอ้บ้านใหญ่นี่ครับบรรยากาศ
หาหมู
มี
เป็นตะไล
ต้นขนุน ต้นบักมี่ โอ้
เมื่อละ300มั้ง
บรรยากาศดีครับ มื้อนี้ ก็ถือว่ามื้อนี้ครับทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินได้มีโอกาสมาเปิดทำการแสดงนะครับอยู่สถานที่ตรงนี้ก็คงสิเป็น เฉลิมฉลองงานบุญพระเวทบ่ บุญพระเวทครับประจำปี 2567 ครับก็คือวันนี้ตรงกับวันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2567 ครับอยู่ที่บ้านระเวตำบลระเวอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีครับใช่ล่ะโอ้คุณแม่สาธิตบ่
อ้าวดีจ้ะ
สวัสดีครับโอ้แม่ยังนี่
ฮะ
แม่ยังเนาะ
แม่ดวงจันทร์มาตศิลป์ค่ะ
แม่ดวงจันทร์วาทศิลป์
ว่า ละศิลป์
ที่ผมนึกว่าวาทศิลป์ไหม <laughs> วันมา ครับผมนี่
พอลองกันดิ
โอ้นี่ แม่ก็จะมีลูกเป็นผู้จังซี่เพราะว่านาคือกัน
เออ
นี่ นะครับ ชีวิตของคนเรา
รู้ บ่มีหมองนางบ่
อันนี้ก็เป็นเน็ตไอดอลเด้ครับพี่น้องเอ้า
แดดบ่ นั่งนั่งนั่งแดด
ว่าเป็นหยังแม่สิไปหน้างานก่อนครับ
ถือว่า สิไปอันเวทีครับ
บ่กินกระปุ่นซะก่อน
บ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยังขอบคุณหลายๆเด้อเดี๋ยวมีโอกาสมาใหม่ครับ
แม่น
ก็มาฮอดถึงกันเสียปูเพิ่นพามา
เออม่วนซื่นโซแซว
เดินทางมา ครับผม
มีความสนุกสนาน
<laughs> ติดตามกันทางโซเชียล
วัดแล้วเขาออกมาจากวัดจึงว่ามานอนพักผ่อนไปทำความสะอาดทำเฮ็ดหยัง้นั่น
โอ ครับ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 
คู่มื้อนั่นล่ะไปเฮ็ดอยู่วัดทำงานอยู่วัด
ครับผม
ซอยพระอาจารย์เพิ่น
เอา <laughs> เอา
อ๋อมีสองวัดมีวัดใหม่
มาแล้วครับ วัดอีหยังชื่อว่าวัดก่อน
วัดใหม่ละเม
วัดใหม่ระเวหมู่ที่มอง
ค่ะ หมู่11
หมู่11มองในพื้นที่วัดเนาะ
วัดอยู่แม่น
ครับแต่ว่าก็สิดูแลนำกันหลายหมู่
มีบ้าน
นะครับ
หาหมู่หาคน
เอา ก็เหมือนกันล่ะครับอยู่เฮา
อยู่พุทธหาร
ครับเอา
บ้านใหญ่นี่
พี่น้องครับ
ละเว
เอาพอกันในคลิปหน้าครับขอบคุณครับสวัสดีครับพี่น้องครับ จวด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 